ค่ะก็ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแตงโมเนาะค่ะ อันนี้แตงโมกะ ตามแม่ครูมาเนาะค่ะ มาทำธุระเนาะค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาดอกไม้กัน อยู่ด้านหน้ามันบ่ทราบนี่มันบ่ดอกไม้ บ่ทางนี้บ่ อยู่ด้านนี้ก็มี
ฝาก
พ่อคุณทำบุญมีคน
เอาขอเอาใส่ที่ละ
เอามนเอาไปเลย ไป
ไว้
สาธุก่อนสาธุสาธุก่อนสาธุ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็ถามหมู่ก่อนบอก
ไม่ได้ถ่ายดอกมั้ง
เอาคณะก่อน
ได้ ก็สิได้ออกไป หา
นั่นอย่างนั้นผม
ได้เลยลูก
เจ้าหลังคุณ
ค่ะตั้งจิตอธิษฐาน เดินวนสามรอบเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันค่ะ
ต้องเดินวนติ
ค่ะตั้งจิตอธิษฐาน ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ติดตามแม่ครูมาร่วมบุญเนาะค่ะ
ยิ้มสวยนะเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสาม อ่ะไปเดี๋ยวมาแล้ว สวยจังเลย
ยิ้มไหนสวยไหม
ค่ะ ได้สองรอบแล้วเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันเด้อค่ะ
ที่สองกำลังหอบ
เป็นหอรอบสาม
ค่ะได้สองรอบแล้วค่ะ
ยังไงนะแม่ครูเนาะ
เออย่างไปทั้งเมียมันมันสอบมันกวางเลย
อ้วก
เอาบทแล้วบทแล้วบ่า เอาบทแล้วขอพรน้ำกันเด้อพระธาตุพนมค่ะ
นะครูมาขอพรเพื่อเอฟ
ค่ะแม่
ซี นะแม่ครูเนาะ
ค่ะเพื่อที่เจ้าลูกให้ได้โชคให้ลาภได้โชคได้มาน้ำเพิ่นจ้ะ อธิษฐานให้ได้ค่ะ
ขอบคุณขอล่างมันแม่ครูม่วน
แม่น
ขอทั้งบนทั้งล่างเลย
อธิษฐานจิต ขอให้ได้ ได้สร้างได้สร้าง สองรอบ
รอบที่สามนี่บ่ครับ
ค่ะเลยก็คือ ค่ะ เป็นพระราชน เดินมาขอพรจากผู้ใดได้หมดก่อน มากับเสียเดือนที่เก่าปีมา
โอ้มากับเสียเดือนจะมาขอพรอยู่นี่แม่นบ่แม่ครู
ค่ะ จ้ามาอ่าน ที่ได้มานี่ก็ให้ได้ที่เจ้าได้อผู้เจ้าที่สถานสถานกระทรวงผู้ขาสิริภาพกันที่ค่ะ
ครับผม
เดินสวรรค์เดินนรกให้ สำเร็จนะคะ ท่านผู้มีพระมีปัจจัยกับท่านบ่แล้ว
ขอส่งให้ด้วยเนาะแม่ครู
โชคใหญ่ ก็ให้ได้โชคใหญ่นะคะ ตลอดที่สามนะคะ
อืมไปอยู่
ไหนพาวิ่ง ไหนพักเฮียแล้วบริว่างเลยจ้ะ นะคะ
เอาเลยพี่ ไปเดินไปเลยพี่ ยืนเลยนั่งอยู่ไหนก็ได้ตรงนี้ไปครับพี่
เพิ่นก็ดีจับจุดให้ได้
นี่นี่นี่ตะวันนี้
เห็นไหมล่ะเราเห็น
ถ้าไปยืนตรงนู้นนะ ถ้าไปยืนตรงมุมนั่นนะนี่มาดูมาส่อง นี่นะขนาด เนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะยืนไปยืนตรงเนี้ย
ไม่เห็น
ก็จะทายที่สุดเลย
อืม
เดี๋ยวนะ
ข้างหลังนะข้างหลังตรง หลังตู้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 เงินน่ะ ตู้เงินข้างหลังโอ้ข้างหลังเลยตู้เงินเลย ตู้ที่ใส่เอ ตรงข้างในเลย มันจะเห็นไงมันจะเห็นนั่นมันไม่เห็นยอดนะ
คนไทยคนไทย
ตั้งกระดาษ
พระอาจารย์ท่านกำลังคนชิงไฟเขา
ค่ะทางช่องแตงโมค่ะ เดินทางมา ตามแม่ครู่มาร่วมขอพรเนาะค่ะงวดที่แล้วแม่ครู่มากับเสี่ยจวนเนาะค่ะ ก็ได้โชคได้ลาภค่ะงวดนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน เลยก่อนใหญ่ๆเนาะค่ะ แม่ครู่ก็ทำเพื่อ เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็อย่าลืมวันที่สามสิบก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะวันที่สามสิบมื้ออื่นแม่ครู่ก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาไปรำถวายขอโชคขอลาภคือเก่าค่ะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ ค่ะก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แตงโมก็ มาอยู่ พระธาตุพนมเนาะค่ะ ไปตามแม่ครู่มาสักการะบูชาขอโชคขอลาภขอโชคขอพรค่ะ
อืมเพื่อไทย ลูกเป็นลมสิแบบ
อากาศร้อนเปรี้ยงๆค่ะวันนี้ก็สิได้ตามแม่ครู่ไปหยิบลอตเตอรี่ค่ะ
เออ ไปไทยเอามาเลย
แม่ครู่
ได้ มี
มาขอพรแล้วก็สิได้หยิบลอตเตอรี่ขอโชคขอลาภเนาะค่ะจังได๋เราก็จังตามแม่ครู่ไปเบิ่งค่ะ
ขอโชคขอลาภ จากสถานที่เขา ที่สารที่นะคะ มาภาพพระศรีมาหาเรื่องนี้ มาทางนอกเลย
ที่พระธาตุเป็นไรดอก
เอาหน่อยไว้ จะไปเปิดที่บัว มีสิบเก้าบ่ค่ะสิบเก้า
เก้าเหรอคะ เก้าน้ำตาลอยู่ไหนเอ่ย ไม่ยัง สิบเก้าเหลือสองใบ
หนึ่งเก้าเออค่ะเออ
รับเก้าหนึ่งด้วยไหมคะ
หนึ่งเก้าค่ะ
ครับสวัสดีครับมาติดตามนะครับเนาะ
หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้านะคะ
อยู่พระธาตุพนมครับแม่ครู่เพิ่น
หนึ่งหาโมจะเป็นเลขดัง
ค่ะ เออหนึ่งหาบ่มีเลย
จะมาหยิบโชคหยิบลาภตัวใดครับจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ห้า เหลือแต่เก้าหนึ่งได้ไหมอย่างละใบเหมือนกันใบละร้อย
ยังมีหนึ่งห้าอยู่สองใบ
ค่ะค่ะ
แม่นาคน้อยเขาก็กำลังจะลุ้นโศกเนาะ
ไม่มีหนึ่งเก้า
ลุ้นโชคไปด้วยกันเลยค่ะเด้อ
หนึ่งห้าแล้วพี่จิ๋ว
อ่า ดึงแล้วค่ะ
มีไหม จิ๋วไม่มีหนึ่งห้าเขาเหมาหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วบ่ ได้หนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้ากับหนึ่งห้านะ
เก้าหนึ่งก็งามอยู่ที่จ้ะ
<laughs> เก้าหนึ่งได้หลายแล้วจ้า จ้า
แม่ครู่จวดตัวใดเนาะ
อ่าหนึ่งเก้านะครับเนาะหนึ่งก็คือหนึ่งเก้าครับ มาเอาโชคเอาเงินล้านอยู่พระธาตุพนม ครับผม
ค่ะก็ขอให้
ค่ะสุกสุกมันมันน้ำกัน
โชคๆมันๆ
ครับผม
ค่ะหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้านะคะ
ค่ะ
ครับ
เก้าหนึ่งห้า
หนึ่งเก้าหนึ่งห้า
ค่ะ
เก้าศูนย์ของนาคน้อย
ครับ อ่ะนาค
ปูปู
นาค
น้อยก็ร้อย
บอกว่างได้
น้อยก็
ดึงแล้วครับ
เมื่อเช้านี่ปูบอกให้หยิบตัวนี้บ่
เอาคือกันค่ะ ค่ะนาคน้อยจวดเก้าศูนย์ค่ะ
อ่าเก้าศูนย์นะครับเด้อ ครับ
ทำให้ครู่เอาเก้าเจ็ดศูนย์นั่นเลยค่ะ
เก้าศูนย์ยังเหลืออีกเนี้ยค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์ด้วย
เอาอีกบ่คะเก้าศูนย์เหลืออีกสองใบยังละใบ มีอีกใบหนึ่งนะคะ เก้าเจ็ดศูนย์ อย่างละใบใบละร้อย
เราบ่มีนาคน้อย นี่นะคะเจ็ดศูนย์ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
ตัวตัวที่ปูบอกเนาะค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะผู้ใด
ครับผม
เก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
มักก็หยิบไปจับนำแม่ครูค่ะ
เห็นบ่
คุณพี่ไม่เอาเก้า
เดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่เห็นเนาะค่ะ
มีเจ็ดศูนย์นับกันล่ะค่ะ
ครับเป็นเลขที่
เก้าศูนย์ก็ได้แล้วค่ะ
เป็นเลขที่เป็นเลขที่บ้านนะแม่ครู่เจ็ดศูนย์ครับผม
ค่ะเพราะว่าห้าเจ็ดศูนย์ก็ได้เลย
เอาตรงๆเลยตัวครับนี่
เอ้า
อ้าว
เอาเอาได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสี่ตัวตัวนี้ไหม
ได้ตรงๆเลยครับหนึ่งหก ครับหนึ่งหกแปดสี่ได้ตรงๆเลยครับเนี่ย
โอ้ค่ะ
เอาบ่หูจักได้เบิกตาไทยมันแต่ว่าหก
เฮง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 
ครับ
แปดหนึ่งหกแปดสี่ตัวตรงเลยค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ชุดสี่ใบเด้อค่ะเด้อ
เฮงเฮงเฮงไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตรงตรงหก
เอาให้ได้สร้างท้าวเวสสุวรรณเด้อให้ได้ให้ได้ให้ได้
ครับชุดที่ยี่สิบสี่ล้านนี่บ่แม่ครู่
ค่ะ
อ่าจัดไปเลยครับสมมาปรารถนา
นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สาธุให้ได้รับกันได้ เอฟ ซี เด้อร่วมด้วย
ครับผม ครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ
หกแปดสี่มีอีกสองใบรับ
เอาเจ้าอยู่
แม่ครู่
มาคะ
ไหนคะ
ครับมาดึงโชคดึงลาภครับอยู่ อ่าพระธาตุพนม
อันนี้หกร้อยจ้า ถ้าชุดสองใบสองร้อย